สวัสดีค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮามาแล้วค่ะ อ่าตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะเอาให้เสร็จเลยนะคะ ขอบคุณพี่แป๊ดออสเตรเลียมากๆนะคะ นี่เป็นการเทพื้นนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเทในบ้านกับข้างบ้านให้เสร็จเลยเด้อพี่น้องเด้อเจ้เปิ้ลสายฮากะสิได้เอ่อไปทำอย่างอื่นนะพี่น้องค่ะ ไปเฮ็ดสะดุ้งยอยกสะดุ้งอ่าเดี๋ยวตาชาติจะขนก้อนหินนะคะ ขนก้อนหินใส่ข้างบ้าน เพราะว่าเอาประมาณครึ่งศอกนะคะ เดี๋ยวตาชาติทำก้อนหินรออืมนี่สัตว์
ข้าวมันปูวะ
ฮะ
ข้าวมันปูนี่
อ๋อนี่เดี๋ยวปูบอบ่เดี๋ยวลงมาบ่เดี๋ยวเอาลงมา
พ่ออันนี้ออกก็เอาเงิน
บ่
โอ้ทำแล้ว
บ่เดี๋ยวลงมาถ้าว่าอันตักน้ำเพิ่นก่อนก็ได้ถ้าน้ำบ่ทันตักน้ำก่อนก็ได้โอ้โหอลังการงานสร้างจะเสร็จแล้ว นี่เด้อพี่น้องค่ะ ครัวนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ เสร็จแล้ว หน้าต่างนะคะอ่าตอนนี้เป็นห้องครัวเด้อพี่น้องเด้อหม้องนี้ก็หม้องกินข้าวเฮ็ดเวียกนะคะ เมื่อยก็พัก นี่นะคะ นี่เป็นประตูหลังบ้านนะคะ ห้องครัว เพราะเราจะดังไฟนึ่งข้าวข้างนอก ตรงนี้นะคะอืมข้างหลังนู่นก็เดินไปเข้าห้องน้ำห้องอาบน้ำถัดไปก็จะเป็นคอกวัวนะคะ เราก็จะทำคอกวัว แล้วก็เอ่อมีหญ้าแล้วเนาะปลูกหญ้าแล้วก็จะเสริมหญ้าหน่อยนะคะ อืมรั้วนี่ล้อมเสร็จหมดแล้วนะคะอืมฝนก็สิตกเด้อพี่น้องขาเบิ่งฟ้า บรรยากาศดีดีผักบุ้งก็เกิดเต็มเลยพี่น้องอันนี้นะคะหนองน้ำเรานะคะ เราปลูกหน่อไม้ปลูกผักปลูกอะไร ผักบุ้งเต็มเลยนะคะ นี่คือ อ่าข้างบ้านนะคะ <coughs> สวยมากนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ช่วยกันนะคะ ความสามัคคีคือพลังจากช่างพ่อลอยนะคะพ่อลอยเป็นช่างนะพานำทีมน้าปานนะคะ เสริมกำลังตาชาตินะคะตาชาติก็เกี่ยวหญ้ามาก็มาซอยนะคะอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ ตาลอยเก่งมากนะคะ โอ้โห พ่อลอยนี่สุดยอด พวด พวด พี่น้องค่ะ แก่แล้วยังมีไฟ พี่น้อง ยังเก่งอยู่เลยนะคะ อืม อาปาน
เอาหรือมันยังไม่ทำไม่ใช่อะไร
เอานะ <laughs> น้ำปาน พ่อบอกยืนมองอะไรรีบเอาน้ำมาใส่ฉี่มันจะไม่ทัน <laughs> โอ้ นี่นะคะ ข้างบ้านเกาะขึ้นนะฮะ เทียม เอ่อ เอวนะฮะ นี่ โอ้ ดีใจค่ะ นั่นห้องนอนนะคะ ห้องนอนเทเสร็จแล้วกับห้องครัวนะคะ ห้องนอนกับห้องครัวเทเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เทพื้น พอเราเทพื้นเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการใส่ประตูนะคะ ครัวหน้าบ้านนะคะ ใส่ประตูห้องนอนนะคะ แล้วก็ใส่ประตูห้องน้ำ อ่า แล้วก็เดินไฟเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เหลือทาสีนะคะ แล้วก็ตีไม้แสลงรอบบ้านนะคะ รอบบ้าน รอบบ้าน ดูก่อนว่าจะใช้ไม้แบบไหนนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้ยูคาก็เห็นบอกว่า ต้องทาสีอีกนะคะ พี่น้องขา ต้องมาทาสีอีก อืม เราต้องดู เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้าทาสีอีกนะคะ แล้วโดนฝนอีกนะคะ กับไม้ เอ่อ เหมือน เอ่อ โซล่า ไม้ ไอ้ฝาโซล่าอะไรที่เขาบอกว่ากันน้ำได้นะคะ ฝนตกก็ไม่เป็นไร แล้วก็เขาทาสีมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเลือกเอาแบบไหนนะคะ ต้อง เอ่อ รอดูนะคะว่าพี่แป๊ดชอบแบบไหน แต่หนู หนูคิดว่ามันไม่ได้ทาสีอีกนะคะ เพราะการทาสีมันก็กลัวจะเป็นการสิ้นเปลือง อาจจะเป็นไม้ตัวนั้นเดี๋ยวลองไปถามราคาดูก่อน
ไปปะ เอาเลยบ่ ต้องต้องคนมันสิคน
เดี๋ยวเราทำเสร็จจะเอาข้างบ้านต่อเลยนะฮะ ออกมาครึ่งศอก นะคะ ให้เสร็จเลยวันนี้นะคะ เพราะวันนี้ยังเช้าอยู่เลยเนาะ เมื่อคืนก็น้าปานกับพ่อลอยมาเตรียมดินไว้แล้ว นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราเอา ให้เสร็จเลย นะ ตัวนี้จะเป็นประตูหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้านทำ จะก่อเสาสองเสายื่นออกมานะพี่น้องค่ะ นี่แหละเขาเรียกไม้ อันนี้ไม้ยังคือไม้ตัวนี้ไหม อืม
ไม่ปลาเสือลา
อ่า อันนี้ไม้ฝาเซอร่านี่แหละนะคะ ที่ว่าเขาทาสีมาแล้ว แล้วก็กันฝนด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกำลังคิดดูอยู่นะคะ ว่าตัวนี้กับไม้ยูคา ถ้าเราเอามาทาสีอีกนะคะ อ่า แล้วไม้ยูคาก็ไม่กันฝนนะคะ เราดูก่อนว่าอันไหนมันถูกมันแพงกว่ากันนะคะ ถ้าอันนี้มันถูกกว่าเนาะ เพราะเขาทาสีมาเรียบร้อยแล้วก็ เอ่อ ทนฝน เพราะว่ามันเป็นปูนข้างในนะคะ อืม โอ้ พี่น้องเพิ่นเบิ่งถังแก่น้ำนะฮะ ใส่ซาเล้งขนลงมา จะเสร็จแล้วนะคะ อีกไม่นานจะเสร็จแล้ว เทพื้นจะเสร็จแล้ว แล้วก็รอบบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะขนก้อนหินนะคะ แล้วก็เอาเศษปูนเศษอะไรนะคะ ที่เราใส่กระสอบเนี่ยนะพี่น้องขานี่ พี่แป๊ดก็ฉลาดมากเลย พี่แป๊ดบอกว่าเนี่ย เก็บเศษปูนทุบๆนะคะ เราก็เลยเอาปูนเนี่ย ก้อนอิฐที่มันไอ้ที่มันรื้อออกจากเอ่อห้องน้ำเก่านะคะ ของแม่ใบเนาะ มันเป็นห้องเศษห้องน้ำเก่าที่เรารื้อออก นะคะเราก็มาใส่กระสอบเนี่ย แล้วก็ทุบเนี่ยรอนะคะ รอที่จะเทรอบบ้านเลยนะคะ อ่า เป็นสิบกระสอบเลยนะคะ ช่วยกันทำ ขอบคุณพี่แป๊ดมากๆนะคะ ไอเดียเก๋ๆแล้วก็ไม่เปลืองด้วยพี่น้องค่ะ ไม่เปลืองหินเปลืองทรายนะคะ เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะเทรอบเลย นะคะ ฮะ นี่นะคะ ก็ระหว่างรอเนาะ กำลังฉาบกันอยู่ หญ้ากำลังขึ้นนะพี่น้องขานี่ ปลูกหญ้าให้งัวกำลังขึ้นนะคะถือฝนนะคะ เราตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ จนเตียนนะคะจนแบบนั่นแล้วนะคะ แล้วพอ นี่นะคะเราก็จะใส่ประตูห้องน้ำนะคะ แล้วก็เอาชักโครกใส่ นะคะ ใส่ประตูห้องน้ำชักโครกนะทำ นี่นะคะ วิ่งท่อวิ่งอะไรนะพี่น้องเนาะ มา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 นี่ค่ะ เฮ้ย เอ้ย <laughs> ห้องน้ำนะคะ อืมนี่ก็บ้านเนาะ อ่านะคะใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกหน้านึงนะคะ เย้แล้วก็จะต่อรอบบ้านเลยนะคะ เสร็จแล้ววันนี้นะคะจะเอาให้เสร็จเลยทีเดียว นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องค่ะเทพื้น อืม อืม เสร็จแล้ว เนี่ยเหลือแต่รอบบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ นี่ทำรอบบ้านแล้วนะคะ ขนหินทำรอบบ้านแล้ววันนี้จะให้เสร็จเลยนะคะ พี่แป๊ดขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถึงเราจะเหนื่อยแต่เราก็ภูมิใจ หาตาชาตินาปาน ข้างในของเรานะคะเนี่ย เสร็จหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อปรับ พื้นเทพื้นพ่อลอยนะคะนาปาน ตาชาติเสร็จหมดแล้วตอนนี้นะคะก็จะให้รอบบ้านเลยนะคะจะให้เสร็จเลยนะคะ ไม่มีให้คานะคะพี่แป๊ดค่ะ แล้วเราก็ จะรอประตูเนาะ แล้วก็ คำนวณไม้ยูคากับไอ้ ไม้นะคะ แบบไหนสวยนะจะใส่แบบไหน นี่คือเป็นข้างบ้าน นะคะ เราจะเทพื้นรอบบ้านนะคะ สวยบ่สวยบ่ งามเด้อ งามนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว กำลังปรับอยู่นะคะ นี่ทรายนะคะทราย นะจะทำให้พอเลยนะคะทรายก็ เพราะต้องผสมปูน เดี๋ยวข้างบ้านนี่ก็จะเอาพวก นี่ข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านทางด้านนี้ เดี๋ยวจะเอาหินมาเทนะคะ เอาก้อนอิฐเนี่ยนะคะนี่ เนี่ยนะคะ ก้อนอิฐเดี๋ยวเราเขี่ยลงไปแล้วก็ทุบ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 นะฮะ อ่าก้อนอิฐเนี่ยนะคะกำลังเอาก้อนอิฐมาเรียง นี่ค่ะ นี่ เรียงก้อนอิฐเดี๋ยวก็จะทุบด้วยพี่น้อง ทุบนะเราเพื่อทำการจะเทพื้น รอบบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ